เอ่อเอ๊ะ น้องน้อยก็มา อ้าวพี่อู๊ดก็มา อ้าวแล้วน้องจ่าไงไปอยู่ในทีวีล่ะ ดูสิน้องแป๋วกับน้องป้อมนางอ้อนกันอยู่ตรงนั้นแน่ ฮะอ้อนรักดีไหม
เธอจะรู้หรือเปล่ามีคนหลงรักเฝ้าครวญพร่ำเพ้อและสนใจดี ดวงใจฉันพลีให้เธอรักเธอไม่คลายรักเธอไม่นายจากใจ อยากจะเอ่ยคำรักออกมา มีความจริงและมั่นที่ใจ ไม่มีสิ่งเคลือบแฝงใดๆให้เป็นที่ร้าวรานดวงใจขอเพียงได้รักเธอชื่นรื่นฤทัยสุขสองเรา เธอจะรู้หรือเปล่ามีคนหลงรักเฝ้าครวญพร่ำเพ้อและสนใจดี ดวงใจฉันพลีให้เธอรักเธอไม่คลายรักเธอไม่นายจากใจ ด้วยแรงความรักยิ่งใหญ่ ตั้งมารึมซึ้งถึงที่ใจ ว่าวอนงอนง่ายเธอ จงละเมอและเพ้อทันใด ว่ามีความรักให้ใคร อย่าได้แคล้วคลาดฉันไปขอเพียงได้รักเธอชื่นรื่นฤทัยสุขสองเรา อยากจะเอ่ยคำรักออกมา มีความจริงและมั่นที่ใจ ไม่มีสิ่งเคลือบแฝงใดๆให้เป็นที่ร้าวรานดวงใจขอเพียงได้รักเธอชื่นรื่นฤทัยสุขสองเรา ชื่นรื่นฤทัยสุขสองเรา ชื่นรื่นฤทัยสุขสองเรา ขอบคุณครับ
ครับ ตอนนี้ทางสถานีกำลังโฆษณาอยู่นะครับเราจะมาคุยกันเมื่อสักครู่นี้
โลกดนตรีโดย เจ็ดสิบสอง โปรโมชั่นนะครับและมีของขวัญจากอาหารเสริมแลคตาซอยนะครับ ช็อกโกแลตนี่ก็ออกใหม่มามอบให้กับเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆกับบรรดาน้องๆที่มาชมในห้องส่งของขวัญจากห้างพาต้านะครับ ขณะนี้พาต้าจัดรายการลดราคาล้างสต็อกอยู่ สิบสาม วันเท่านั้นเองครับให้ท่านเลือกซื้อสินค้าราคาถูกปีละครั้งนะครับที่พาต้าทั้งอินทราและปิ่นเกล้าก็มีแหมของมากมายเหลือเกินนะครับลด สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ขอเชิญแวะไปนะครับ ดนตรีที่ผมจะร่วมจัดกับคุณเปียกพัทยาที่โรงแรมแกรนด์พาเลส เมืองพัทยาวันอาทิตย์ที่ สิบแปด นี้หนึ่งทุ่มถึงถึงสองยามที่พัทยามีแม็กอินทอชฟรุตตี้บลันดีตลกเทพโพงามระบบแสงสีเสียงเพียบครับบัตรหนึ่งร้อยบาทครับซื้อได้ที่แกรนด์พาเลสพัทยานะครับ นี่ก็มีวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ห้องมรกตอินทราครับ คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตฟรีเบิร์ดสองรอบนะครับเที่ยงกับห้าโมงเย็นนะครับสนใจก็ไปชมกันและบัดนี้ขอเชิญสัมผัสสนุกสนานกับดนตรีที่คุณชื่นชอบครับปรบมือให้กับชาตรีฟรีคอนเสิร์ตครับ
มากครับคุณยุ่นครับเชิญที่ไมโครโฟนนิดหนึ่งครับช่วยร้องเพลงเธอคือความหวังเป็นภาษาลาวให้น้องๆเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆที่อยู่ทางบ้านด้วยครับได้ฟังกันสักนิดหนึ่งครับเป็นยังไงครับ
ครับ ครับก็เผอิญนะครับมีเพื่อนเยอะก็เป็นเป็นคนอยู่ภาคอีสานนะครับก็เขาสอนมานะฮะบอกว่าชีวิต ไผลิขิตสิทธิ์ของไผในตัวค่อย
เอาละครับคราวนี้เราก็จะมาฟังเพลงเธอคือความหวังในชุดแอบรักกันบ้างครับ ชีวิต ใครลิขิต สิทธิ์ของใคร ในตัวฉัน ฉันเหงา ฉันงง หลงทางไป ไรจุดหมาย แดดร้อน แผดเผา มองเห็นเงา ดูเลือนลาง แต่แล้วเธอเข้ามา เธอเข้ามา ในชีวิตฉัน เธอคือแสงทองของอภัย เธอให้ความหวัง เกิดเป็นพลัง ก้าวเดินต่อไป เธอทำให้ฉันพบชีวิตใหม่ ลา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  ชีวิต ใครลิขิต สิทธิ์ของใคร ในตัวฉัน ฉันเหงา ฉันงง หลงทางไป ไรจุดหมาย จะขอ ให้สัญญา ชั่วฟ้า ดินสลาย สุดฟ้า สุดแผ่นดิน ไม่สูญสิ้น เราสอง เธอคือแสงทองของอำไพ เธอให้ความหวัง เกิดเป็นพลัง ก้าวเดินต่อไป เธอทำให้ฉันพบชีวิตใหม่ เธอคือแสงทองของอำไพ เธอให้ความหวัง เกิดเป็นพลัง ก้าวเดินต่อไป เธอทำให้ฉันพบชีวิตใหม่ เธอคือแสงทองของอำไพ เธอให้ความหวัง เกิดเป็นพลัง ก้าวเดินต่อไป เธอทำให้ฉันพบชีวิตใหม่ เธอ
ขอบคุณครับ ใครครับที่รักคนไม่เป็นครับยกมือครับ ใครครับรักคนไม่เป็นอ๋อยังมีครับก็เรื่องของคุณครับ เอาละครับ พี่ป้อมของเราจะมาขับร้องเพลงรักไม่เป็นให้ฟังครับ
ตั้งแต่แรกเห็นเห็นใจเต้นรวนหาหาตั้งปรารถนาสายตาเป็นสิ่งสัมพันธ์จะยิ้มเพียงอายแอบแบงแก้มจะแดงสวยๆด้วยการเรียนวนเวียนพบพากลายเป็นรักหวานหวานชื่นบานสดใสใสความสุขในไหนไม่เท่าเราเคียงคู่กันหยอกล้อก็เกลียสุขีเอ็นเอ่ยวจีสุขสันต์ออดอ้อนรำพันสุขกันสองเรา นานเท่านานความหวานเรายังสาบซ่านสวงใน ใจนะใจเธอไร้ซึ่งความเมตตาปราณี ไม่คิดว่าเธอจะ
หนีเพียงชั่วปีแล้วก็หนีไกล ช้ำเพราะเธอลวงอย่างนี้อกหักร้อยปีว่ารักไม่เป็น ขอบคุณครับ อยากได้ไหม ฉันไม่คลายรักจากเธอแล้วใจฉันต้องปวดร้าวทุกวันฉันเศร้า ดวงใจจำยังรักแต่เธอก็เธอใช่ไหมไหมที่ทำให้ฉันฉันเก็บเธอมาฝันฝันคอยรักมันแต่เธอพอลงละเมอคอยหาให้น้องกูชานักหนา เธอลืมสัญญากับกับฉันลง นานเท่านานความหวานเรายังสาบซ่านสวงใน ใจนะใจ เธอไร้ซึ่งความเมตตาปราณี ไม่คิดว่าเธอจะหลีกหนีเพียงชั่วปีแล้วก็หนีไกล ช้ำเพราะเธอลวงอย่างนี้อกหักร้อยทีดีกว่ารักไม่เป็น นานเท่านานความหวานเรายังสาบซ่านเสื่อมใน ใจนะใจเธอไร้ซึ่งความเมตตาปราณี ไม่คิดว่าเธอจะหลีกหนีเพียงชั่วปีแล้วก็หนีไกล ช้ำเพราะเธอลวงอย่างนี้อกหักร้อยทีดีกว่ารักไม่เป็น ช้ำเพราะเธอลวงอย่างนี้อกหักร้อยทีดีกว่ารักไม่เป็น ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ